สิมาแจ้งข่าวมื้อนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์ที่แนะนำขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆท่านเด้อ ข่าวดีมาแล้ว พินข่อยมาแล้ว พินข่อยมาแล้ว เฮ้ย สองรอบ ขอสองรอบ รอบแรกอ่ะ อาจจะไม่ถูก อาจจะไม่ถูกต้อง <laughs> โอ้ยสุดยอด โอ้โหดีใจหลายๆ เดี๋ยวสิมาแกะพร้อมกันเนาะ มาแกะพร้อมกันเนาะ แกะพร้อมกัน แกะโชว์เลยแอนแอนแอน ดีใจเนาะ คนดีใจเนาะ แกะก่อน สักครู่สักครู่ใจเย็นๆ ที่อยู่ก็ถูก อะไรก็ถูก ที่อยู่อันนี้ก็เขียนถูก นี่เขียนถูก ต้องขอถึงสองรอบ สองรอบวันนี้ รอสักครู่ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณแรงผลักดัน ขอบคุณแรงขับเคลื่อน ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณทุกกำลังใจหนึ่งกำลังใจ หนึ่งนิ้วโป้งหนึ่งนิ้วโป้งคือหนึ่งกำลังใจ ที่ขอบคุณให้พี่เสมอได้ พินแล้ววันนี้ แอนแอนแอน แอบเบิง งวดนี้เลขที่ออก สวยมาก สวยมาก สุดยอด <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างพี่เสมอ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่เคียงข้างแม่เสมอ จักสิขอบคุณว่าจังไหนนะดีใจ ดีใจ สุดยอด